คือจริงๆแล้วเนี่ยด้วยการที่มันเกิด second wave ในอเมริกาและในยุโรปเนี่ยนะครับมันก็เลยส่งผลทำให้ demand ทั่วโลกเนี่ยยังคงอ่อนแออยู่ในแง่ของ demand ของปิโตรเคมีเนี่ยไม่ได้ถูกกระทบชัดเหมือนกับพวกกลุ่มน้ำมัน นะครับ
อืม
ที่ตรงนั้นโดนเต็มๆ
ขอเริ่มจากน้ำมันก่อนได้ไหมครับเพราะว่าน้ำมันเป็นต้นทางของหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับราคาน้ำมันยังเป็นทิศทางขาขึ้นไหมหรือว่าแค่กระชากขึ้นมาเล่นๆเฉยๆกันแน่ครับคุณปุ๊ ครับ
เรายังเชื่อว่า ในเชิงของราคาน้ำมันเนี่ยจะยังคงทยอยปรับตัวขึ้นนะครับไปแตะประมาณ50เหรียญน้ำมันดิบดูไบนะครับภายในไตรมาส 2 ปีหน้า นะครับยัง maintain view เดิมครับ
นะครับ ดิบดูไบมีโอกาสไปแตะ50เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลในไตรมาส 2 ปีหน้านะครับคุณปุ๊ครับ
ครับ
นะฮะ
ใช่ครับ
ในเรื่องของเทรนด์ราคาน้ำมันนะยังคงเป็นขาขึ้นนะครับคุณปุ๊ครับ
ใช่ครับ
นะทีนี้พอราคาน้ำมันขาขึ้นแล้วเนี่ยนะครับอย่างนี้หุ้นโรงกลั่นชอบไม่ชอบครับเนี่ยน่าจะชอบหรือเปล่าครับคุณปุ๊
คือจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นโรงกลั่นเนี่ยมาเขาดูที่ GRM เป็นหลัก นะครับ
อืม
ดูที่ค่าการกลั่นเป็นหลักว่ากำไรหรือมากน้อยแค่ไหนนะครับการที่ราคาน้ำมันขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ stock gain ที่มาช่วยเสริมในเรื่องของกำไรนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยด้วยการที่มันเกิด second wave ในอเมริกาและในยุโรปเนี่ยนะครับมันก็เลยส่งผลทำให้ demand ทั่วโลกเนี่ยยังคงอ่อนแออยู่ตรงนี้ก็เลยทำให้ค่าการกลั่นเนี่ยการฟื้นตัวเนี่ยยังค่อนข้างจำกัดอยู่นะครับในไตรมาส 4นะครับแต่ในเรื่องของ
อืม
inventory gain เนี่ยมันกลับมานะครับมันก็ช่วยพยุงทำให้งบเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ปรับตัวลดลง นะครับ กลับไปอีกรอบหนึ่งหลังจากที่มันฟื้นตัวขึ้นมานิดนึงในไตรมาส2ในไตรมาส3นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็มองดูว่าโอเคก็เป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับสำหรับกลุ่มโรงกลั่นนะครับในขณะที่ความเสี่ยงเนี่ยยัง มีอยู่ในไตรมาสแรก นะครับ แต่เราเชื่อว่าตั้งแต่ไตรมาส 2เป็นต้นไปเนี่ยค่าการกลั่นจะเริ่มฟื้นแล้ว นะครับ
อืมครับ
พอมันเริ่มฟื้นเนี่ยหุ้นโรงกลั่นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ค่าการกลั่นเนี่ยสามารถสูงกว่า break even ได้นะครับหุ้นเนี่ยมันจะ สามารถเบรก1เท่า book ไปได้ ปัจจุบันเนี่ยมันติดอยู่ประมาณ1เท่า book นะครับ ไม่ว่าจะเป็น SPRC อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไทยออยล์นะครับพวกนี้ยังเทรดต่ำ book หมดนะครับก็มาติดคากันอยู่ที่ประมาณ1เท่า book ครับ
ครับโรงกลั่นจะเห็นดีอย่างชัดเจนอย่างมีนัยยะชัดๆต้องรอไตรมาส2ปีหน้าใช่ไหมครับคุณปุ๊ครับ
ใช่ครับใช่ครับต้องรอไตรมาส2ปีหน้าครับ
ไตรมาส4ทรงๆไตรมาส1อาจจะค่อยๆฟื้นแต่จะฟื้นชัดๆไตรมาส2ปีหน้านะครับโรงกลั่นนะครับ
ครับผม
ครับจากโรงกลั่นขอขยับไปดูปิโตรเคมีทิศทางคล้ายๆกันหรือว่าคนละเรื่องครับคุณปุ๊
จริงๆกลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยเป็นกลุ่มที่ผลกระทบจากโควิดเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เพราะว่าในช่วงที่เป็นครึ่งปีแรกปีนี้เนี่ยนะครับ ตัวปิโตรเคมีเนี่ยได้ประโยชน์จาก demand ที่ถูกกระทบจากโควิดเนี่ย มันมีบางกลุ่มผลิตภัณฑ์เท่านั้นเช่นเกี่ยวข้องกับรถยนต์เกี่ยวข้องกับ durable goods ต่างๆนะครับแต่ว่ามันก็มีผลิตภัณฑ์บางกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับอย่างเช่นพวก
อืม
single use plastic ผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขอนามัยอะไรพวกนี้นะครับก็มี demand ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ demand ของปิโตรเคมีเนี่ยไม่ได้ถูกกระทบชัดเหมือนกับพวกกลุ่มน้ำมัน นะครับ
อืม
ที่ตรงนั้นโดนเต็มๆนะครับ โดยในส่วนของ supply เนี่ย ตัว supply ของปิโตรเคมเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นบวกด้วยซ้ำเพราะมันเลื่อน จากการที่ก่อสร้างไม่ได้มันก็เลื่อนออกไปจากเดิมที่คาดว่าจะเข้ามาในครึ่งปีแรกก็เลื่อนไปครึ่งปีหลังจากที่เข้าครึ่งปีหลังก็เลื่อนไปปีหน้านะครับตรงนี้ก็เลยส่งผลทำให้
อืม
demand supply เนี่ยมันดูดีขึ้น นอกจากนี้เนี่ยในแง่ของราคาน้ำมันที่ลงมาในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยก็ส่งผลทำให้
อืม
feedstock ของเขาเนี่ยราคาถูกลงด้วย
อืม
margin ก็เลยดีเราก็เลยเห็นหุ้นปิโตรเคมเนี่ยมันค่อนข้าง outperform ในส่วนของหุ้นที่เป็นโรงกลั่นและก็ upstream ในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมานะครับแต่ตอนนี้มันเหมือนเป็นจุดที่ เริ่มพลิกละ นะครับ
อืม
เริ่มพลิก นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ราคาหุ้นปิโตรเคมีเนี่ยมันขึ้นมา จน ใกล้เคียง1เท่า book แล้วและบางตัวก็เลย1เท่า book ไปแล้วนะครับ
อืม ครับ
ด้วยภาพตรงนี้เนี่ย ด้วยตลาดที่เรายังมองว่าราคาน้ำมันเป็นขาขึ้นเนี่ย ปิโตรเคมีเนี่ยอาจจะเริ่มลดความน่าสนใจลง นะครับ
อื
ในปีหน้านะครับเพราะว่าราคาขึ้นต้นทุนขึ้นนะครับแล้วก็
ม
valuation เนี่ยมัน catch up ไอตัวแกปของมันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับภาพมันจะสวนกับในช่วงเดือนที่ผ่านมานี้ใช่ไหมครับคุณปุ๊สำหรับปิโตรเคมีนะอืม
ใช่ครับ
นะเพราะว่าเดือน
แต่ตอนนี้มันยังเหลื อแกปอยู่ประมาณ
ครับ
5-7% ในแต่ละตัวนะครับก็อาจจะเก็บแกปพวกนั้นให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยสวิตช์กัน
อืม ครับ ยังมีได้อีกในช่วงท้ายๆแต่ว่าปีหน้าก็น่าจะลดความน่าสนใจลงมาสำหรับกลุ่มปิโตรเคมีนะครับคุณปูให้ภาพชัดเลยนะครับ
ครับ